ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้แจ้งข่าวให้กับแฟนคลับรับทราบกันนะครับว่าไก่ทองคำ89วันนี้มาอีก1คัน10ล้อนะครับ16ตัน640กระสอบ นะครับก็ในช่วง นาปรังรอบที่3เนี่ยก็มาเป็นคันที่3แล้วนะครับมาดูกันว่าของแท้กับของเลียนแบบเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับไก่ทองคำ89นี่ ขึ้นทะเบียนในนามของกข61เพราะบริษัทไก่ทองคำเนี่ยทำการพัฒนากข61มาใหม่แล้วไปปลูกเป็นแถวเป็นแถวนะครับแถวที่ออกมาโดดเด่นตรงตามสเปคมากที่สุดคือแถวที่89พัฒนามาจาก61อายุการเก็บเกี่ยวก็ยังอยู่เท่าเดิมก็คือ90วันโดยประมาณนะครับถ้ากระทบหนาวก็จะเลื่อนไปนิดนึงแต่การออกรวงเนี่ยยังสุดเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไก่ทองคำ89เนี่ยขึ้นทะเบียนกข61หรือว่าเราเรียกว่ากข61ปรับปรุงใหม่พัฒนาใหม่นะครับเป็นไก่ทองคำ89อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่90วันข้อแตกต่างระหว่างไก่ทองคำ89กับกข61ไก่ทองคำ89ต้นเตี้ยแต่กอดีต้นแข็งระแงจับที นะครับช่อรวงยาวใหญ่นะน้ำหนักดีนะทำอีสานก็ถ้าในปรังรอบแรกนี่ ตั้งแต่ 1,100 กิโลจนถึง 1,600 กิโลต่อไร่นะครับในนาปรังรอบแรกส่วนกข61เนี่ยตรงข้ามกับคุณสมบัติตรงข้ามกับไก่ทองคำ89เลยกข61ต้นจะสูง นะครับล้มง่ายนะไม่แตกกอหรือแตกกอไม่ค่อยดีนะครับช่อรวงนี่จะเล็กนะเล็กนะไม่ยาวสำหรับไก่ทองคำ89นี่ในฤดูกาลที่3นี้ที่เกษตรกรเลือกใช้กันเยอะเพราะว่ารุ่นนี้นี่บางคนปลูกแล้วก็กังวลใจกลัวว่าไปออกรวงในช่วง เดือนพฤศจิกาซึ่งกำลังจะเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับเพราะฉะนั้นสายพันธุ์ที่เหมาะที่จะปลูกในรอบ3เนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่ไม่กลัวหนาวเพราะนั้นไก่ทองคำ89นี่ตอบโจทย์เกษตรกรชาวนาได้เป็นอย่างดีเพราะว่า ได้รับการพิสูจน์มาแล้วทางภาคอีสานนะครับปีนี้เป็นปีที่5แล้วนะครับอุณหภูมิระดับ10องศานี่6ครั้งนะครับหนาวร้อนหนาวร้อน6ครั้งเลยนะครับยังออกรวงสุดได้เหมือนเดิมผลผลิตไม่มีลดออกรวงสุดได้ปกติเลยนะครับนะเพียงแต่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยอาจจะยืดไปประมาณ 7-10 วันนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดที่จะปลูกไก่ทองคำ89ในรอบที่3เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับไก่ทองคำเนี่ยไม่กลัวหนาวนะสำหรับไก่ทองคำ89ครับก็วันนี้มา640กระสอบก่อนนี้เลยนะครับ ทันทีเลยนะครับลูกค้าทางร้อยเอ็ดนะทางร้อยเอ็ดก็ มาขนไปขายเลยนะครับก็จะมีมาจากทางจังหาร101ก็จะมาอีกนะครับแล้วก็ทางออนไลน์เราก็เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้นะครับก็อยู่ที่ร้าน ไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจก็ต้องรีบทำการมาสั่งซื้อได้เลยนะครับต้องย้ำไว้นิดหนึ่งนะครับเรื่องของ ไก่ทองคำ89ของแท้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีการแอบอ้าง เยอะมากเลยนะครับว่าไก่ทองคำ89เหมือนกันหรือว่า89เหมือนกัน นะครับของแท้ต้องเป็นไก่ทองคำ89แล้วก็มีโลโก้ไก่ นี่นะครับถ้าไม่มีโลโก้ไก่แปลว่าเป็นของเลียนแบบนะครับ ของแท้ต้องมีโลโก้ไก่ทองคำ นะถึงจะเป็นของแท้เกษตรกรท่านใดนะสนใจที่อยากจะได้ไก่ทองคำ89ไปปลูกในรอบที่3นะครับก็รีบทำการติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วสื่อออนไลน์ทุกช่องทางนะครับแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาสาขาหลักอยู่ที่บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ที่ทาง YouTube ทางเพจออนไลน์ของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของไอ้เต้าหนวดนะครับแล้วก็ของฮัลโหลการเกษตรของหมอสมบัตินะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางที่เป็นไก่ทองคำ89ของแท้นะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอจบการแจ้งข่าวเรื่องของไก่ทองคำ89ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ